สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาตามต่อในส่วนของหลักร้อยระยะสั้นนะครับ ทีนี้แอดมินก็จะคัดสูตรเฉพาะหลักร้อยที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ เราคำนวณได้เลข 5xx 4xx และ 7xx นะครับ กองสลากก็ประกาศเลขก็คือ 5 9 7 นะครับ เพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราที่ คัดเลขมาก็คือเลข 5 นะ ก็ถือว่าเข้าเป้านะสำหรับ หลักร้อยระยะสั้นที่ผ่านมานะครับ ทีนี้นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะก่อนที่เราจะไป ดูในส่วนของชุดสรุปกันนะครับ ก็เราก็จะมาตามกันต่อในส่วนของหลักร้อยในสูตรที่เข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่1นะ ก็ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ หลักคำนวณได้ 3 4 5 6 นะ กองสลากก็ประกาศเลขก็คือ 5 9 7 เพราะนั้นเลข 5 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้จะเป็นงวดใหม่นะครับ งวดใหม่ก็คือเราจะใช้ ร้อยรางวัลที่1นะร้อยรางวัลที่ 1 ของเราก็คือเลข5แอดมินเขียนต่อเลยนะครับ บวกด้วยใส่วงเล็บนะ 10 รางวัลที่ 1 ก็คือเลข 9 นะ คูณ 2 คงที่ 9 2 18 ทดไว้นะครับ แล้วก็บวกด้วยหน่วยรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 7 นะแบบนี้ เพราะฉะนั้น5บวก8เป็น 13 นะครับ เอาตัวหน่วยคือเลข 3 และนำเลข 3 ไปบวก 7 ก็เท่ากับเลข 10 เอาตัวหน่วยก็คือเลข 0 เป็นตัวแรกนะ แล้วนำเลข0บวก1ของที่ก็จะเป็นเลข 1 แล้วนำเลข 0 และเลข 1 ตัวนี้นะครับบวกกันก็จะได้เท่ากับเลข 1 นะ เดินหน้าไปก็จะเป็นเลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเด่นหลักร้อยงวดประจำวันที่แอดมินเขียนตรงนี้นะ 1 มีคอ นะ1 มีนาคม 65สำหรับสูตรนี้จะได้เด่นอยู่ที่ 1 2 3 4 ทีนี้เราไปดูหลักร้อยในสูตรที่ 2 กันต่อครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยระยะสั้นนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ กองสลากประกาศเลขคือ5แอดมินเขียนตรงนี้นะ และ หลัก 10 คือเลข 9 หลักหน่วยคือเลข 7 เพราะฉะนั้นของเราคำนวณได้ 2 ตัวคือ 5 และ 9 นะมา 2 ตัวเลย เพราะฉะนั้นหลักร้อยเลขนี้นะครับเลข 5 ของเราก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย ถือว่าเข้าเป้าก็ถูกนะครับ ทีนี้งวดใหม่นะงวดใหม่ก็แอดมินจะเขียนตรงนี้เลยนะครับ ก็ใส่วงเล็บไว้ก่อน เราใช้หน่วยล่างในงวดที่ผ่านมาคือเลข 7 เนาะบวก2คูณที่ 7 2 14 ทดไว้นะครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่3นะแอดมินก็จะให้ดูร้อยครั้งที่ 3 นิดนึงร้อยครั้งที่ 3 1 2 3ร้อยครั้งที่ 3 คือเลข 8 นะครับ ก็จะนำเลข 8 มาวางตรงนี้นะ ก็4บวก8เท่ากับเลข 12 เอาแต่หน่วยนะก็คือเลข 2 บวก 4 คงที่ก็จะเป็นเลข 6 นะครับ เราก็จะได้เด่นหลักร้อยนะ 2 และ 6 นะแอดมินจะขีดไว้ตรงนี้นะครับ 2 และ 6 นะ ก็จะเป็นงวดประจำวันที่ 1 มีค65 นะครับ จะมาไหม2 และ 6 นะ จะเด่นอยู่ที่หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักร้อยที่ผ่านการใช้งานในสูตรต่อไปครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งที่ผ่านการใช้งานนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั้นกองสลากประกาศเลขก็คือ 5 นะ หลัก 10 ก็คือเลข 9 แล้วก็หลักหน่วยคือเลข 7 นะครับ ของเราก็มีเลข 5 อยู่ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ ทีนี้งวดใหม่นะครับ ก็แอดมินเขียนตรงนี้นะ ใช้หลัก 10 ล่างก็คือเลข 5 นะ บวกด้วยหน่วยล่างคือเลข 7 แล้วก็บวก 2 คงที่ อันนี้ง่ายๆนะครับ เราจะได้5บวก7เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข 2 และนำเลข 2 ไปบวก 2 ก็เป็นเลข 4 นะครับ บวก 1 ก็เป็นเลข 5 แล้วก็บวก 6 คงที่ก็เป็น 11 เอาตัวหน่วยคือเลข 1 นะครับ ก็จะเป็นเด่นหลักร้อยในสูตรนี้นะครับ ก็แอดมินก็จะขีดไว้ตรงนี้ไว้ให้นะครับ ว่าหลักร้อยของเรานั้นคือเด่นอยู่ที่ 4 5 และ 1 นะครับ ก็จะเป็นงวดของประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2565 ทีนี้ก็ครบแล้วนะสำหรับสูตรที่เข้ามาในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปรียบเทียบสูตรดังกล่าวนะครับสำหรับเด่นหลักร้อยกันต่อไปรับชมครับครับ ทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของนะครับหลักร้อยระยะสั้นมีทั้งหมด 3 สูตรที่เข้ามานะครับ ในสูตรที่ 1 ก็คำนวณได้ 1 2 3 4 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 2 6 แล้วก็สูตรที่ 3 คำนวณได้ 4 5 1 ท่านสมาชิกจะเห็นนะครับว่าในสูตรนี้นะครับเลข 1 ชนกัน 2 สูตร เลข 2 ชน 2 สูตรนะครับ แล้วก็เลข 4 ก็ชน 2 สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินจะมาใส่ตรงนี้นะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ก็จะเด่นหลักร้อยอยู่ที่ 1xx นะครับ 2xx นะครับแล้วก็เลข 4xx นะครับ10หน่วยนะครับก็ประกอบไปด้วย38 58และก็68เพราะฉะนั้นนำ10หน่วยที่เราคัดจาก เด่น10หน่วยระยะสั้นมาใส่กับเลขหลักร้อยนะครับเราก็จะได้เลขทั้งหมดนะครับดังต่อไปนี้ เมื่อเราประกบคู่ของ3ตัวบนนะครับก็จะประกอบไปด้วย138 158 168 238 258 268 438 458 แล้วก็468เพียงแค่9ชุดเท่านั้นนะครับแต่ส่วนมากแล้วนะครับในชุดของ สูตรของระยะสั้นนี้นะครับส่วนใหญ่จะมาคู่โต๊ดบนนะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ปักหลักแต่ที่แอดมินขีดไว้ให้ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับถ้าท่านสมาชิกชอบ ในสูตรดังกล่าวก็สามารถ นำไปเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับเพราะว่าข้อมูลดังกล่าวก็ไม่มีใครทราบนะว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่แอดมินได้ทำลงไปแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนั้นก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นส่วนเลขต่างๆจะมาตรงกับกองสลากที่ประกาศหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับกองสลากนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเพราะฉะนั้น ท่านสมาชิกดูนะครับแล้วก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้สรุปในช่องเลขเด่นนักคำนวณไปแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะลงคลิปในส่วนของสรุปในช่องใหญ่นะครับก็โปรดติดตามนะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกแล้วก็ขออวยพรให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ